สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ในเรื่องของ continuous tense นะคะ อย่างที่เคยบอกไปนะคะว่า tense นะคะแปลว่ากาลเวลานะคะ มันจะแบ่งออกเป็น 2 อย่างด้วยกันนะคะ คือเป็นเรื่องของเวลากับเป็นเรื่องของลักษณะพฤติกรรมของเหตุการณ์นะคะ ในส่วนของ continuous tense เนี่ยนะคะ มันจะเป็นเรื่องเป็นเหตุการณ์ที่แบบการกระทำที่ยังไม่จบในช่วงเวลาหนึ่งนะคะ คือเป็นการกระทำที่กำลังทำอยู่ เป็นการกระทำที่ยังต่อเนื่องอยู่นะคะ แต่ทีนี้นะคะเราก็จะมาดูว่าไอตัวเหตุการณ์เนี้ยไม่ว่ามันจะเกิดในอดีตนะคะ คือ past present หรือว่า present คือปัจจุบันหรือว่าใน future ในอนาคตเนี่ยนะคะไอการกระทำที่กำลังดำเนินอยู่เนี่ยมันใช้ยังไงได้บ้างนะคะ ก็คือเราจะมาพูดถึงหัวข้อตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น past continuous นะคะ present continuous future continuous นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มที่ past continuous tense นะคะ past continuous นะคะ ก็คือ past ก็คือเป็นเรื่องของอดีตนะคะ เราจะพูดถึงในเรื่องของอดีต continuous ก็คือเป็นการกระทำที่ยังไม่จบในช่วงเวลาหนึ่งนะคะ ก็คือจะเป็นการกระทำที่ยังไม่จบในช่วงเวลาอดีตนะคะ คือมันจะเป็นการกระทำที่กำลังทำอยู่นะคะเริ่มต้นนะคะ นี่คือเริ่มต้นไปจนถึงจุดหนึ่งนะคะ ซึ่งเราจะมาพูดถึงแบบการกระทำตรงนี้ค่ะว่าแบบที่เขากำลังทำอยู่ที่ยังอยู่ในช่วงเวลาช่วงที่กำลังกระทำอยู่นะคะ ในเวลาที่เป็น past นะคะ คือเป็นเวลาอดีตนะคะ คือ การใช้นะคะ คือจะพูดถึงเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในช่วงเวลาหนึ่งในอดีตนะคะ ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยนะคะ ในอดีตนะคะ ในส่วนของอดีต สมมุติว่าตรงนี้คือปัจจุบัน ตรงนี้คืออดีตนะคะ นี่คือ future อย่างนี้นะคะ ก็คือจะเป็นเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในช่วงเวลาอดีต แบบฟอร์มของมันนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะ คือ subject บวก was were นะคะ แล้วก็ตามด้วย verb ing continuous เนี่ยนะคะ ด้วยความที่ว่ามันเป็นเป็น tense ที่แบบว่ากำลังดำเนินอยู่กำลังทำอยู่นะคะ คือเราจะใช้เป็น verb ที่เติม ing นะคะ เป็น verb ing ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ทีนี้พอพูดถึง past นะคะ เราก็จะมีการใช้ was were มาช่วยนะคะ ดูตัวอย่างประโยคแรกนะคะ ที่พูดถึงเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในช่วงเวลาหนึ่งในอดีตนะคะ We were playing badminton yesterday at 8 p.m. นะคะ สังเกตเห็นได้ว่านะคะ yesterday at 8 p.m. นะคะ เมื่อวานนี้ตอน 2 ทุ่มนะคะ เขาพูดว่าพวกเรากำลังเล่นแบดมินตันอยู่นะคะ เมื่อวานนี้ 2 ทุ่ม อันนี้คือเขากำลังพูดถึงเหตุการณ์ในอดีตคือ yesterday 2 ทุ่มนะคะ เมื่อวานนี้ 2 ทุ่มว่า we were playing badminton ว่าพวกเรากำลังเล่นแบดอยู่อย่างนี้นะคะ หรือว่านะคะจะใช้กับเหตุการณ์ 2 เหตุการณ์นะคะที่เกิดขึ้นซ้อนกันคือแบบว่าเหตุการณ์หนึ่งดำเนินอยู่ แล้วก็มีเหตุอีกเหตุการณ์หนึ่งเข้ามานะคะ ก็คือ they were dancing when I knocked the door นะคะก็คือหมายถึงว่าพวกเขาเนี่ยกำลังเต้นกันอยู่นะคะกำลังเต้นกันอยู่ในขณะที่ฉันเนี่ยไปเคาะประตูนะคะ คือฉันเนี่ยเข้ามาเคาะประตู แต่ว่าพวกเขาเนี่ยกำลังเต้นกันอยู่แบบนี้นะคะ เราก็จะใช้เป็น past continuous tense นะคะ ทีนี้การใช้ was were นะคะ ก็คือwas เนี่ยนะคะจะใช้กับ I was อย่างนี้นะคะ แล้วก็พวก subject ที่เป็นเอกพจน์ ไม่ว่าจะเป็นสุนัขหนึ่งตัวนะคะ dog อย่างเงี้ย หรือว่าจะเป็นshe he it นะคะ พวกนี้นะคะเราจะใช้ was นะคะ ส่วน were นะคะจะตามด้วยพวก they นะคะ แล้วก็ we นะคะ แล้วก็ subject ที่เป็นพหูพจน์นะคะ จะตามด้วย were นะคะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ทีนี้ past continuous ไปแล้วนะคะ ทีนี้มาพูดถึง present continuous นะคะ present continuous ก็คือจะเป็นเวลาเป็นเหตุการณ์ที่กำลังดำเนินอยู่ แต่เราพูดถึงในช่วงของปัจจุบันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันอาจจะดำเนินมาจากในอดีตนะคะ จนมาถึงระยะหนึ่งเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ว่าเรากำลังดำเนินอยู่นะคะ เราจะพูดถึงเหตุการณ์ตรงนี้ว่าที่เรากำลังดำเนินอยู่จริงๆ มันต้องใช้เป็นลักษณะนี้นะคะ ว่าเป็นแบบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต จนถึงช่วงเวลาเนี่ยที่เรากำลังดำเนินอยู่นะคะเราแบบฟอร์มของมันก็คือจะเป็น subject นะคะบวกด้วย is am are นะคะ คือ verb to be นะคะ แล้วก็ตามด้วย verb ing อย่างที่บอก continuous นะคะ จะเป็น verb ing นะคะ คือกำลังดำเนินอยู่นะคะ เราจะใช้กับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในขณะที่พูดเลยนะคะ หรือใช้ในช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตนะคะ อย่างเช่นนะคะ he is walking in the garden นะคะ คือเขาเนี่ยกำลังเดินอยู่ในสวนนะคะ คือเขาพูดถึงณเวลานี้ที่เขาพูดอยู่ว่าเขาเนี่ย he เนี่ยกำลังเดินอยู่นะคะในสวนนะคะ หรือว่า she is studying hard นะคะ this term นะคะ she is studying hard นะคะ this term นะคะ ก็คือหมายถึงว่า keyword ของมันคือตัวนี้นะคะ this term คือเขาพูดถึงช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตนะคะ คืออันนี้เขาจะไม่ได้พูดว่าณขณะนี้ว่าเขาแบบเรียนหนักนะคะ หล่อนเนี่ยไม่ได้แบบ คือหล่อนเนี่ยกำลังเรียนหนักอยู่นะคะ this term คือหมายถึงในเทอมนี้นะคะ ในเทอมนี้ทั้งเทอมเนี่ยหล่อนเนี่ยเรียนอย่างหนักเลยนะคะ คือเขาไม่ได้พูดถึงณขณะที่เขาพูด แต่เขาพูดถึงช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตนะคะ หรือว่า I am reading many books this summer นะคะ ก็คือ keyword คือ this summer นะคะ คือ summer นี้นะคะ ฤดูร้อนนี้เนี่ย ฉันเป็นไงคะ อ่านหนังสือมาหลายเล่มมากเลย ฉันกำลังอ่านหนังสือหลายเล่มนะคะ ฉันอ่านหนังสือหลายเล่มใน Summer นี้นะคะ ก็คือพูดถึงช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตเหมือนกันนะคะ ตัวพวกนี้นะคะจะเป็น keyword ที่เรามักจะเจอนะคะ แล้วก็จะถ้าเกิดเราเจอพวกนี้มักจะใช้เป็นpresent continuous tense นะคะ ก็คือเป็น is am are นะคะ ตามด้วย verb ing นะคะ ไม่ว่าจะเป็น at this present time นะคะ now นะคะ right now นะคะ at this moment นะคะ this term this year นะคะ this summer this month นะคะ currently นะคะ พวกนี้นะคะเราจะใช้เป็น present continuous tense ทีนี้นะคะแบบสุดท้ายคือ future นะคะ คือ continuous นะคะ คือเป็น verb ที่แบบกำลังทำอยู่ คือเป็น verb เติม ing นะคะ future คือทีนี้เราจะมาพูดถึงในช่วงอนาคตแล้วนะคะ เหตุการณ์ในอนาคตนะคะ ที่แบบเกิดขึ้นมานะคะ ในอนาคตนะคะ แล้วก็พูดถึงเหตุการณ์ที่กำลังดำเนินอยู่ในอนาคตนะคะ ที่แบบจะเกิดขึ้นแน่ ๆ ในอนาคตนะคะ อย่างเช่นไปดูแบบฟอร์มก่อนนะคะ แบบฟอร์มก็คือจะเป็น subject นะคะ แล้วก็ตามด้วย will be แล้วก็ verb ing นะคะ คือพอเป็น future เนี่ย แน่นอนจะต้องมี will เข้ามาช่วยนะคะ แปลว่าจะนะคะ ตัว future continuous นะคะ ก็คือจะใช้พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแน่ ๆ ในเวลาหนึ่งในอนาคตนะคะ อย่างเช่น I will be swimming on Sunday morning Sunday morning นะคะ ก็คือฉันเนี่ยจะกำลังว่ายน้ำอยู่นะคะ ในตอนเช้าวันอาทิตย์นะคะ ก็คือจะพูดถึงเหตุการณ์ที่แบบเกิดขึ้นแน่ ๆ เลยนะคะ อย่างนี้นะคะ ก็คือจะเป็นตัวนี้ will be swimming นะคะ หรือว่า she will be swimming when you arrive นะคะ หรือเราจะพูดถึง 2 เหตุการณ์ก็ได้นะคะ ว่าแบบเออแบบในอนาคตเนี่ย ฉันกำลังจะทำอะไรอยู่นะคะในขณะที่แบบมีอีกเหตุการณ์หนึ่งเข้ามานะคะ ก็คือ she will be swimming ก็คือเนี่ยหล่อนจะว่ายน้ำอยู่นะคะ เมื่อคุณมาถึงนะคะ ก็คือเป็นการแบบรู้อนาคตแน่ๆว่ามันจะต้องเกิดขึ้นแน่ๆ ในช่วงเวลาอนาคตนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นพวกcontinuous tense นะคะ ก็จะเป็นคร่าวๆประมาณนี้นะคะสำหรับ continuous tense นะคะ ยังไงหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์อย่างเช่นเคยนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดแชร์ กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ